จุดเริ่มต้นของศูนย์ฝึกอาชีพเรานะครับมันเริ่มต้นจากในเรื่องของสภาพปัญหาพื้นที่การทำเกษตรของพื้นที่อำเภอโนนไทยเรานะครับเป็นพื้นที่แห้งแล้ง อยู่นอกเขตชลประทาน ดังนั้นเนี่ยศูนย์ฝึกของเราเนี่ยจึงเริ่มต้นจากในเรื่องของการน้อมนำปรัชญาของพระองค์ท่านมาใช้โดยใช้ประเด็นในเรื่องของหญ้าแฝกมาปลูกเพื่อเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุให้กับดิน และป้องกันในเรื่องของการพังทลาย ขอบบ่อน้ำประจำไร่นาครับคนที่ทำเกษตรและมีความล้มเหลว หรือในเรื่องของมีหนี้สินเกิดขึ้น แล้วพร้อมที่จะทำเกษตรเริ่มต้นใหม่ ในการเริ่มต้นใหม่ที่เขาเดินเข้ามาหาเรา นั่นก็หมายถึงว่าเขาได้เห็นในเรื่องของความเป็นไปได้ อาชีพในเรื่องของการ ทำเกษตรแบบพึ่งตนเอง ตามปรัชญาของพระองค์ท่าน โดยเราเป็นต้นแบบในเรื่องของการทำให้เห็น และถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านั้นให้กับเขาครับ สวัสดีครับ ผมมานะเซียงสันเทียประธานศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตำบลโนนไทยเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ จุดเริ่มต้นของศูนย์ฝึกอาชีพเรานะครับมันเริ่มต้นจากในเรื่องของสภาพปัญหาพื้นที่การทำเกษตรของพื้นที่อำเภอโนนไทยเรานะครับเป็นพื้นที่แห้งแล้งอยู่นอกเขตชลประทาน ดังนั้นเนี่ยศูนย์ฝึกของเราเนี่ยจึงเริ่มต้นจากในเรื่องของการน้อมนำปรัชญาของพระองค์ท่านมาใช้โดยใช้ประเด็นในเรื่องของหญ้าแฝกมาปลูกเพื่อเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุให้กับดิน และป้องกันในเรื่องของการพังทลาย ขอบบ่อน้ำประจำไร่นาครับจากการทดลองในเรื่องของการทำเกษตรนะครับเราได้ค้นพบอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุให้กับดินไม่น้อยกว่า 25% และมีต้นทุนในเรื่องของการใช้ที่ต่ำที่สุดเนี่ยเราเห็นว่าหญ้าแฝกเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งในเรื่องของใช้ต้นทุนต่ำและปริมาณอินทรีย์วัตถุเนี่ยสามารถที่จะ ระเบิดดินและมีปริมาณ อย่างลึก และเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุที่อยู่ใต้ดินเนี่ยไม่น้อยกว่า1.50 เมตรถึง1.80 เมตรนะครับต่อปีในส่วนของกิจกรรมหญ้าแฝกนะครับก็จะมีอยู่2ด้านด้วยกันด้านที่1ก็คือในเรื่องของ การส่งเสริมในเรื่องของการปลูกเพื่อเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุให้กับดินบนพื้นที่เกษตรกรรมที่มีดินเสื่อมโทรมกับส่วนที่2นะครับก็คือในเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรที่ได้ ใช้หญ้าแฝกไปสร้างมูลค่าหรือเพิ่มคุณค่าให้กับพื้นที่เกษตรกรรมนั้นๆครับกิจกรรมของศูนย์นะครับด่านแรกเลยก็คือในเรื่องของคนที่ทำเกษตรและมีความล้มเหลว หรือในเรื่องของ มีหนี้สินเกิดขึ้นแล้วพร้อมที่จะทำเกษตรเริ่มต้นใหม่ ในการเริ่มต้นใหม่ที่เขาเดินเข้ามาหาเรานั่นก็หมายถึงว่าเขาได้เห็นในเรื่องของความเป็นไปได้ อาชีพในเรื่องของการ ทำเกษตรแบบพึ่งตนเอง ตามปรัชญาของพระองค์ท่าน โดยเราเป็นต้นแบบในเรื่องของการทำให้เห็น และถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านั้นให้กับเขาครับในส่วนของการส่งเสริมและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกแบบครบวงจรนะครับก็จะมี ส่วนที่หนึ่งก็คือในเรื่องของ วัยแรงงานที่อยู่ภาคการเกษตรนะครับจะได้เอาหญ้าแฝกตัวนี้เนี่ยไปปลูกเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินสองก็คือในเรื่องของการจำหน่ายพันธุ์กล้าหญ้าแฝกส่งให้สถานีพัฒนาที่ดิน ในส่วนของแม่บ้านหรือผู้สูงอายุก็จะเป็นในเรื่องของการนำใบหญ้าแฝกเนี่ยมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับให้กับมูลนิธิชัยพัฒนานะครับในส่วนของสถานการณ์โควิดณช่วงนี้ศูนย์ฝึกอาชีพของเราส่วนหนึ่งก็คือยังยึดในเรื่องของการทำเกษตรพึ่งตนเองนะครับในส่วนที่2ที่เป็นในเรื่องของการ ขยายผลหรือสร้างรายได้เสริมให้กับ ครอบครัวสมาชิกนั้นเนี่ยเราก็มีการปรับรูปแบบ ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะจำหน่ายผลิตภัณฑ์ได้เราก็มาส่งเสริมในเรื่องของ ให้มาช่วยในเรื่องของการ เก็บผลผลิตในแปลงเราก็ได้คุยกับสมาชิกเพื่อปรับแผนว่าในกรณีที่เราทำผลิตภัณฑ์เสริมไม่ได้ต่อไปนี้เราก็มาทำในเรื่องของการเก็บผลผลิตหรือในเรื่องของการ ทำ วัสดุที่จะมาทำปุ๋ยน้ำหมักเป็นตัวเสริมเพิ่มรายได้ในสถานการณ์แบบนี้ครับในส่วนของ ด้านหลังที่ ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับก็คือ เราต้องการอยากจะให้ เครือข่ายที่อยู่นอกพื้นที่เราหรืออยู่นอก พื้นที่ต่างอำเภอได้มาเห็นว่าพื้นที่ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถปลูกอะไรได้เราสามารถที่จะพัฒนาดินฟื้นชีวิตให้กับเขาได้โดย วิธีการขั้นต้นก็คือในเรื่องของการ เพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุให้กับดินไม่น้อยกว่า 25% ก็จะมีอยู่2อย่าง อย่างแรกก็คือในเรื่องของการใช้หญ้าแฝกระเบิดดิน กับอย่างที่2ก็คือในเรื่องของการทำปุ๋ยหมัก มาช่วยเติมเต็มอินทรีย์วัตถุให้กับดินจนปรับปรุงและสามารถที่จะปลูกพืชได้นั่นเองแนวคิดในเรื่องของการปลูกพริกผสมกับ ผักชีก็คือในเรื่องของการ น้อมนำปรัชญาของพระองค์ท่านเช่นกันก็คือในเรื่องของการปลูกพืชแบบผสมผสานแบบเกื้อกูลกันโดย มีการตั้งคำถามขึ้นมาว่าน้ำ1ถังสามารถลดพืชอะไรได้บ้างจากแปลงด้านหลังก็จะเห็นมีพืชอยู่3ชนิดชนิดที่1ก็คือในเรื่องของ หญ้าแฝกที่ปลูกอยู่ขอบแปลงในส่วนที่2ก็คือต้นผักชีในส่วนที่3ก็คือพริกหลังจากนั้นอายุของพืช3ชนิดเนี่ยจะสร้างรายได้และสร้างมูลค่าให้เราในช่วงระยะเวลาถัดไปนั่นเองในส่วนของแรงบันดาลใจที่เราได้น้อมนำปรัชญาของพระองค์ท่านมาใช้สิ่งแรกก็คือในเรื่องของการรู้คุณค่าและทรัพยากรที่อยู่รอบตัวสามารถที่จะมาสร้างคุณค่าในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตในภาคการเกษตรของเราได้ทุกอย่างที่เรามองเห็นอยู่รอบตัวก็คือในเรื่องของคุณค่าที่จะมาลดต้นทุนในการผลิตภาคการเกษตรนั่นเองเป็น องค์ความรู้ที่หลายๆคนอาจจะ ยังเข้าไม่ถึงแต่ส่วนหนึ่งเราได้พิสูจน์ทราบได้ทดลองและก็ได้ น้อมนำในส่วนที่พระองค์ท่านได้พระราชทาน มาฝึกปฏิบัติให้เข้าใจจนไปสู่ในเรื่องของการเข้าถึงจากการปฏิบัติจริงหลังจากนั้นการถ่ายทอดองค์ความรู้ตัวนี้เราจึงไปขยายผลให้กับสมาชิกเครือข่ายเพื่อเกิดในเรื่องของการพัฒนาสังคมที่ยั่งยืนต่อไปครับสำหรับ สมาชิกเครือข่ายหรือท่านผู้ชมนะครับที่มีความสนใจในเรื่องของการน้อมนำปรัชญาของพระองค์ท่านมาใช้จาก การปฏิบัติจริงนะครับสามารถติดต่อได้ที่ตัวผมเองนะครับโดยประสานงานมาได้เลยนะครับเบอร์โทรก็ 0810751456 นะครับหรือติดตามในส่วนของ Facebook เราก็ได้นะครับ Facebook ผมก็ชื่อภาษาไทยโดยตรงเลยนะครับมานะเซียงสันเทียนะครับหรือในกรณีท่านสนใจอยากจะมาฝึกปฏิบัติจริงกับเราก็ได้ครับยินดีเรายินดีที่จะถ่ายทอดให้นะครับ สวัสดีครับ